โอเคมาก็สวัสดีครับทุกคนที่อยู่เกม Overwatch 2 นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเรามากับฮีโร่อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เรียกได้ว่าแซงคิวมาเลยดีกว่านะครับ ผมบอกไว้แล้วว่าจะทำทุกตำแหน่งนะครับ ก็จะสลับกันไปนะในตอนแรก แต่ว่ามันทนไม่ไหวจริงๆฮะ เพราะว่าใจของ carry มันเรียกร้องนะฮะ ตัวแบกของ Overwatch นั่นก็คือ Genji ครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายสกิลรวมถึงแนะนำเทคนิคการเล่น Genji ให้กับผู้เล่นใหม่ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจกันนะครับว่ามันเล่นยังไงนะครับ เพราะผมเชื่อเลยว่า Genji เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวที่ผู้เล่นทุกคนเนี่ยต้องเคยเล่นมาก่อนดูครับ เป็นนินจาใช้ดาบ ใช้มีดนะครับปาดาวกระจายมี skill พุ่งไปพุ่งมา ulti ก็ชักดาบขึ้นมาไล่ฟันคนอื่น แล้วแถมภาค 2 มามีเสื้อโค้ทใส่แบบเป็นผู้ชาย taste ดีอีกนะครับ ก็ไม่แปลกเลยนะครับที่ตัวนี้จะกลายเป็นตัวละครยอดนิยมของผู้เล่นทุกคนเลยก็ว่าได้นะครับ ใครๆก็ต้องเคยจับ Genji กันมาแล้วนะฮะ สำหรับ Genji นะครับเจ้าของฉายา I need
I need healing.
นะฮะก็เป็นฮีโร่ที่เรียกได้ว่าจะไม่เรียกว่าเล่นง่ายดีกว่านะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครที่ใช้ทักษะการเล่นหลายอย่างเลยนะครับ เป็นตัวที่ผมเรียกได้ว่าท้าทายมากๆสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ แต่ว่าเป็นตัวที่เล่นได้สนุกโคตรๆแล้วก็เก่งมากๆด้วยนะฮะสำหรับอาวุธหลักของ Genji นะครับก็จะเป็นการปาดาวกระจาย 3 ลูกครับเนี่ยถือดาวกระจายมาอยู่นะ แล้วก็จะมีการโจมตี 2 รูปแบบครับ รูปแบบแรกคือคลิกซ้ายครับ จะเป็นการปาดาวกระจายแบบนี้ปาแบบเป็นเส้นตรงจุดๆเดียวเลยนะครับ แล้วก็เคลื่อนที่เป็น projectile นะครับ ไม่ใช่ hitscan เนาะนี่จะเห็นป่ะมันจะเห็นเป็นดาวกระจายพุ่งไปพุ่งมานะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือคลิกขวาครับ คลิกขวาจะเป็นแบบนี้ มันจะไวกว่านิดนึงนะฮะ แล้วก็จะเป็นการปาแบบ ทีเดียว 3 อันเลยนะครับ ไม่ใช่แบบคลิกซ้ายมันจะเป็นทีละอัน 3 ครั้งไงมันจะอย่างงี้จิ้วๆใช่ป่ะแต่ถ้าเป็นคลิกขวาจะเป็นแบบจึกจึก ซึ่งก็เป็นวิธีการใช้งานที่แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิกซ้ายเนี่ยคือใช้แบบระยะไกลนะครับสแปมเนี่ยสแปมเข้าไปหาศัตรูระยะไกลๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นใกล้ๆแบบนี้นะครับ แล้วก็แนะนำให้ใช้คลิกขวาดีกว่านะครับนี่คลิกขวามันจะดีกว่านะ แล้วก็ไวกว่าด้วยนะครับ เดี๋ยวผมดูดิ ดูนะครับ ถ้าเกิดคลิกซ้ายอย่างเงี้ยนี่ดูมันช้าใช่ไหมถ้าเกิดคลิกขวาเนี่ยมันแบบจึกจึกจึกเลยนะครับสำหรับสกิลของ Genji นะครับ สกิลแรกก็คือสกิล Left Shift ครับ หรือว่าท่า Swift Strike นะครับ ก็จะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าแบบนี้ครับ นี่ เป็นการควักมีดออกมาแล้วก็พุ่งไปด้านหน้านะครับทำ damage ใส่กับศัตรูที่ผ่านด้วยนะครับ โดน 50 damage นะแบบนี้ นี่ไหมเลือดลดไปแล้วเห็นป่ะเนี่ยสมมติเจอศัตรูอยู่ระยะไกลๆแบบนี้ปุ๊บพุ่งเข้าไปปุ๊บปาดาวกระจาย นี่คือวิธีการเล่น Genji แบบทั่วไปนะฮะส่วนสกิลต่อไปคือสกิล E ครับหรือว่ากด Deflect นะครับจะเป็นการสะท้อนการโจมตีที่เข้ามานะครับ อย่างตอนนี้เดี๋ยวผมดูไอ้นี่นะครับมันยิงเรามาอย่างนี้ใช่ไหมโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บนะครับแล้วก็สะท้อน นี่ เป็นไงสะท้อนกลับโคตรเท่เหมือนพวกในหนังแบบหนังอะไรวะซามูไรอะไรเงี้ยที่แบบปัดกระสุนน่ะนึกออกปะแต่อันนี้ใช้มีดนะครับไม่ได้ใช้ดาบนี่ปัด ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันจะเป็นแบบว่าสะท้อนไปในจุดที่เราเล็งอยู่นะ สมมุติว่าเราอยากจะฆ่าตัวนี้นะครับ เราก็เล็งไปที่ตัวนี้ก็ได้ เห็นป่ะ อ๋อเลือกได้เลยนะครับ อันนี้ก็มีประโยชน์มากเหมือนกัน เอาไว้ใช้ป้องกันตัวเองนะ แล้วก็ทำให้เราไม่ตายเวลาที่แบบเรา dash เข้าไปใกล้ๆปุ๊บเราจะ dash มาอย่างนี้ แล้วก็เอ้ยโดนยิงปุ๊บเราก็สวนไปนะครับ ป้องกันไม่ให้ตัวเองตายประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ skill passive ของ Genji นะครับ จะเป็นการปีนกำแพงได้นะครับ ก็คือเราสามารถปีนกำแพงได้อย่างนี้กด spacebar ค้างนะครับ นี่มันจะปีนขึ้นไปแบบนี้ เวลาแบบศัตรูแบบอยู่ที่สูงเราก็สามารถปีนขึ้นไปหาได้ รวมถึงจะมีการ double jump ได้นะครับ ตัวละครปกติเนี่ยจะกระโดดได้แค่ทีเดียวแบบนี้หยองเหยงใช่ป่ะ แต่ Genji โดดได้ 2 ทีครับ นี่นะแล้วก็ใช้ลูกกับการปีนได้ด้วยนะครับ เป็นทำให้ Genji เนี่ยเป็นตัวที่เรียกได้ว่ามี mobility สูงมากมากๆนะครับ โดยที่มีทั้ง skill พุ่งไปพุ่งมาแล้วก็มี skill แบบเนี้ยนะครับเป็น passive ติดตัวเลยกระโดดไปเกาะนู่นนี่นั่นได้นะฮะสมมติเราอยากไปที่ไกลแล้วก็พุ่งไปเลยช่วงนี่แล้วก็กระโดดหนึ่งทีเป็นไงถึงทันทีนะครับ ไปที่ไหนก็ได้เลยสำหรับ Genji นะครับเป็นตัวที่มีอิสระมากๆ ซึ่งไอการกระโดดไปมาแบบนี้นะครับ คือมันคือสาเหตุของคำว่า I need healing นั่นแหละครับ เพราะว่าการที่คุณกระโดดไปมาแบบนี้นะครับ ตัวละคร healer บางตัวเนี่ยที่เขาเน้นการยิง heal เป็นหลักเนี่ยมัน heal ยากนะฮะไม่ใช่แค่ศัตรูยิงเรายากนะครับ เพื่อนเราก็ยิงเรายากด้วย ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เล่นแบบตัวเมอร์ซี่หรือลูซิโอที่แบบว่ามัน heal ง่ายๆนะ บอกได้เลยว่า heal ยากมากเลย Genji นะครับ มันโดดไปโดดมาแบบนี้ แล้วก็มี dash อีกต่างหากนะครับ คือแบบโอ้ยมึงอยู่ไหนเนี่ยนะครับ I need healing อยู่นั่นแหละกูก็มองไม่เห็น ในส่วนของ Ultimate นะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนโหมดนะครับ จากปกติเราปาดาวกระจายนะครับใช่ไหมฮะ ก็จะเปลี่ยนเป็นการถือดาบขึ้นมาแทนนะครับ เป็นเวลา 6 วินาที แล้วก็ไล่ฟันศัตรูได้นะครับ วิ่งเร็วขึ้นแล้วก็โจมตีได้แบบรุนแรงมากๆ เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวก่อนเลย ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเกิดจะใช้ท่านี้ต้องตะโกนชื่อท่าเรียกพลังก่อนนะฮะบ่าหนึ่งสองสามหลิวจิโตเคลคุเล่ นี่แล้วก็ไล่ฟันครับ เอาดาบไล่ฟัน แบบว่า เป็นแบบบ้านป่าเมืองเถื่อนเลยนะครับ ไม่ใช้ปืนแล้วเอาดาบไล่ฟันกันไป ซึ่งการใช้ ultimate ของ Genji นะครับ จะทำการ reset skill ของ Shift ด้วยนะครับเมื่อกี้ผมลืมบอก skill left shift นะฮะ skill พุ่งเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะ elimination ศัตรูได้นะครับ นี่สมมติเราฆ่าศัตรูได้ปุ๊บ skill มันจะ reset เห็นป่ะเดี๋ยวดูใหม่นะ เมื่อกี้ลืมบอกเลยนะฮะ สมมุติเราตีมางี้ปุ๊บ เราฟันจึ๊ก เราปากระจายจึ๊ก เราพุ่งได้ต่อเลย นี่คือการเล่น Genji นะครับ ถ้าเกิดเราฆ่าได้ใหม่เราก็พุ่งได้ใหม่แบบนี้นะ นี่พุ่งต่อนะครับ อันนี้คือ skill left shift เมื่อกี้ผมลืมบอกนะครับ ทีนี้มันก็จะมา combo กับ skill ของ Shift ด้วยกันเองเนี่ยครับ พอเราใช้ Dragon Blade ไล่ฟันศัตรูตายปุ๊บ เราก็จะ reset dash ใหม่ เราก็จะพุ่ง dash ไปหาฟันตัวอื่นต่อ อันนี้คือแบบที่เราเคยเห็นในเพจเกมใน YouTube ต่างๆ ก็คือแบบนี้เลยฮะ มันเกิดจากการที่เราฟันปุ๊บฆ่าเสร็จปุ๊บ ultimate นี่แล้วก็ฟันหน่อยแล้วก็พุ่งไปต่อฟันตัวอื่นต่อ เนี่ยฆ่าเสร็จปุ๊บพุ่งไปต่อฟันอะไรอย่างนี้นะครับ นี่แล้วก็ไปต่อได้อีกนะครับ มันก็จะเป็นรูปแบบนี้ทำให้ตัว Genji เนี่ยเป็นฮีโร่ที่แบบว่าพลิ้วมากนะครับ แล้วก็ ฝีมือถ้าเกิดว่าคุณเล่นเก่งมากๆนี่คือแบบจับตัวยากจริงๆนะฮะ ต่อไปจะเป็นเรื่องของเทคนิคของแต่ละ skill ที่ผมจะแนะนำนะครับ มาเริ่มกันที่อาวุธหลักกันก่อนนะครับ อย่างที่รู้กันนะครับว่ามี 2 โหมดใช่ไหมครับที่ผมบอกไปนะครับ ไอ้คลิกซ้ายเนี่ยพยายามใช้แค่ในระยะไกลๆก็พอครับ ไม่ต้องหวังผลมากนะฮะ ก็คือเวลาเราอยากจะปั๊ม ultimate นะครับ ก็เนี่ยปาระยะไกลเอานะครับ ก็ถ้าแม่นตรงนี้ก็ถือว่าดีครับ แต่ว่าถ้าไม่แม่นก็ไม่เป็นไรครับ เราก็เน้นเฟี้ยงไปนะครับ เก็บ ultimate จากระยะไกลก็พอ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเข้ามาใกล้ๆเนี่ยใช้ท่าคลิกขวาดีกว่านะครับ มันแรงกว่าเยอะเลย แล้วก็เร็วกว่าด้วยเห็นไหมนะ เร็วกว่าเยอะเลย แรงกว่าเยอะ combo หลักของ Genji จะเป็นแบบนี้ครับ เวลาเราโจมตีนะฮะ เราจะไม่โจมตีคลิกขวาไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ มันช้าฮะ เราต้องทำแบบนี้ครับ สิ่งที่เรียกว่า animation cancel นะครับ ก็คือการที่เราคลิกขวาแล้วก็โจมตี melee ทันทีนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ เห็นป่ะ เราจะแบบปาจึกแล้วก็ฟันกดตัว V นะครับเป็นในคอมกดตัว V ทำการโจมตี Attack Melee เข้าไปนะครับ ปกติแล้วมันจะทำ damage ประมาณสัก 30 damage ใช่ป่ะ แต่พอเรารวมกับ skill คลิกขวาเนี่ย เห็นป่ะ เลือดแม่งลดไปตั้งครึ่งหลอดแล้วอะเลือดตัว Training Bot เลือด 200 ครับ เดี๋ยวดูนะ เนี่ยคลิกขวา อีดู Soldier เลือดโคตรเยอะนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณสามารถจะ headshot เขาได้เนี่ย มันทีเดียวตายนะเว้ย ไอ้ท่าเนี้ยคลิกขวาแล้วก็กด melee อ่ะ เพื่อเป็นการ burst damage ถ้าเกิดว่าเราปาไปเฉยๆเนี่ยมันก็ได้เหมือนกันแหละนะครับ ก็ไม่ได้แย่อะไร แต่ว่าถ้าเกิด บางจังหวะที่แบบเราฟันไปเลยปุ๊บ มันอาจจะทำให้ศัตรูตายก่อนในเสี้ยววิทำให้เราชนะได้ อันนี้สำคัญนะครับ ก็พยายามพุ่งเข้าไปเนี่ย เราเน้นตีใกล้ๆนะครับ Genji แล้วก็ตีตีแล้วก็นี่ฟันตีฟันไปเรื่อยครับ ต่อไปคือ skill dash นะครับ skill dash นี่ก็มี animation cancel เหมือนกันนะครับ ก็คือการคลิกขวาเรา dash เข้าไปแบบเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือ สมมติเราเห็นศัตรูอยู่นี้นะครับ อยู่นู้นใช่ไหมเราก็โจมตีแล้วเราก็คลิกแล้วก็เราก็ shift ทันทีนะครับ มันก็จะเป็นการปาดาวกระจายไปด้วย แล้วตัวเราก็พุ่งไปด้วยเป็นอย่างนี้ เห็นป่ะ อันนี้ยังไม่ทันได้ฟันเลยแม่งตายแล้วนะครับ เพราะมันเข้าหัว เห็นป่ะ ดูนะดูใหม่ทีนึง เนี่ย มันก็จะได้ damage แบบนี้นะครับ ก็คือเราได้ damage ของโจมตีดาวกระจาย ได้ damage ของ melee แล้วก็ได้ damage ของท่า shift ด้วยนะครับ ซึ่งแรงมากๆนะฮะทำให้การเล่นของ Genji เนี่ยก็พยายามเน้นเนี่ยคลิกขวาคลิกตลอดนะครับ คลิกไปคลิกมาฟึบ เนี่ยเพื่อให้เราสามารถยิงดาวกระจายไปแล้วก็ทำ damage ได้แบบต่อเนื่องอ่ะไม่ขาดตอน แล้วก็เรื่อง dash เนี่ยมันจะมีการ reset cooldown ด้วยใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราฆ่าได้ปุ๊บ มันจะ reset cooldown ใหม่ด้วยทำให้เรา dash ได้ต่อถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเล่นของ Genji ก็จะเป็นสไตล์แบบว่าพุ่งเข้าไปฆ่าเขาให้ได้แล้วรีบออกมานะครับ ก็คือปุ๊บเราเจอศัตรูอยู่นี่ เราปาดาวกระจายเข้าไปปุ๊บฆ่าเสร็จปุ๊บ dash ออกมาอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการใช้ ไอ้ left shift ที่ดีนะครับ หรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าผมแนะนำนะครับ ก็เก็บ skill dash ไว้เอาไว้หนีก็ได้นะครับ สมมุติว่าเจอศัตรูก็พยายามแบบเข้าจาก high ground เข้าจากข้างบนแทนอย่างนี้แล้วก็ลงมาใกล้ๆก็ฟันนี่ตีไปแล้วก็ค่อย dash หนีออกมา อันนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือเอาไว้ใช้ dash ปิดก็ได้ เช่น คุณมางี้ปุ๊บ เห็นละนี่ตี ตี พอรู้ว่าจะตายปุ๊บเนี่ยเราก็ dash มาชวบชวบ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับว่า dash เวลาเราฆ่าได้มัน reset cooldown ทำให้เราก็ต้องพยายามฆ่าศัตรูให้ได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่มั่นใจว่าพุ่งเข้าไปเนี่ยมันจะฆ่าได้หรือเปล่า ก็คือให้ใช้วิธีการเข้าใกล้โดยทางอื่นแทนนะครับ เดินขึ้นกำแพงไปมั่ง เดินอ้อมหลังไปบ้างอะไรนี้ครับทำให้เข้าถึงตัวง่ายขึ้น พอเราเข้าถึงตัวง่ายขึ้นแล้วเราก็ใช้การโจมตีคลิกขวานะครับ ไล่ตีไปไล่ตีพอเขาตายแล้วก็ค่อย dash หนี ต่อมาคือสกิล Deflect ครับสกิล Deflect เนี่ยก็มีเล็กน้อยก็คือ เมื่อกี้ลืมบอกว่ามัน cancel ได้นะครับ ปกติแล้วถ้าเกิดคุณกด E ค้างไว้มันจะเป็นอย่างนี้ ไม่ได้กด E ค้างไว้ กด E เฉยๆมันจะเป็นอย่างนี้ มันอยู่ประมาณ2วินะครับ2วิ แต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบว่า ศัตรูมันจะตายแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าคุณอยากจะโจมตีก่อนก็ให้กด E อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่แล้วก็กันแล้วกดหยุดมันก็จะหยุด สมมุติว่าเราเห็นอย่างเงี้ยเราปาดาวกระจายไปครับเราเห็นแล้วตัวศัตรูเลือดน้อยปุ๊บเราก็ dash สวนไปเลยก็ได้ เพื่อที่จะฆ่า โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องรอให้ Deflect มันหมดเวลานะครับสำหรับเรื่องสกิล E เนี่ยผมมีเพิ่มเติมนิดนึงก็คือสกิลของ Deflect เนี่ยมันจะสะท้อนแค่เฉพาะการโจมตีที่เป็น projectile หรือว่าเป็น hitscan ที่แบบเป็นกระสุนพุ่งเข้ามานะครับ ถ้าเกิดว่าศัตรูยิงเป็นแบบเลเซอร์ของซาเลียน้ำแข็งของเหมย หรือว่าเลเซอร์ของซิเมต้าเนี่ยสกิล Genji จะกันไม่ได้นะครับ Deflect มันจะทะลุเลยก็คือตัวละครเราก็จะตายได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกโซเยอร์ยิงมาแมคครียิง ฟาร่ายิง จังแรดยิงมาอย่างเงี้ยคือสะท้อนได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องแบบ learning hard way ป่ะนะครับ แต่ว่านอกจากนั้นแล้วก็คือสะท้อนได้หมดเลยนะครับ สะท้อนได้แม้กระทั่ง ultimate สมมติศัตรูยิงมานะครับ เป็นซาเลียอย่างเงี้ยยิง Graviton Surge มานะครับ เป็นมันตอนที่เรายิงออกมาเนี่ย มันจะเป็นลูกกลมๆใช่ป่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเอาสกิลเนี้ยไปป้องกันก่อน เขายิงมาปุ๊บ กลายเป็นว่าสกิลนั้นเนี่ยจะกลายเป็นของเราทันทีนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณนึกภาพไม่ออกเนี่ย ผมก็ไม่ได้สะท้อนให้ <laughs> ไม่ได้ไปสะท้อนใครมาตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีบางจังหวะที่แบบว่าคุณสามารถสะท้อนได้นี่คือแบบ oh my god huge play the game แน่นอนนะครับ มันคือการแย่ง ultimate เลยอะ่ะ คิดดูดิ มันทรงพลังขนาดไหน เช่นฮันโซอย่างเงี้ยฮันโซยิงท่ามังกรมานะครับ แล้วคุณแบบปัดธนูที่มันยิงมาก่อนที่มันจะกลายเป็นมังกรอ่ะ มันก็จะกลายเป็นมังกรของคุณทันทีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดฮันโซมันเป็นมังกรมาแล้วคุณก็ตายนะครับ อันนั้นกันไม่ได้เนาะ อะไรที่มันเป็นการโจมตีแบบทะลุทะลวงครับ มันจะกันไม่ได้สำหรับเรื่องของการปีนกำแพงเนี่ยจริงๆมันก็มีเทคนิคอีกนิดเดียวก็คือ เวลาที่เราปีนกำแพงไปจนสุดแล้วเนี่ยมันจะมีโมเมนตัมที่มัน carry ต่อมานิดนึงก็คือเหมือนตัวเราเนี่ยมันจะเหมือนกระโดดได้อีกนิดนึงครับ สมมติว่าคุณกระโดดเพลินนะครับกระโดดมา2ขั้นแล้วเฮ้ยกระโดดหมดแล้วทำไงดีวะแล้วก็ปีนขึ้นไปก่อนแล้วตัวละครเราเนี่ยมันก็จะเหมือนกับนี่ครับสมมติไม่ถึงปุ๊บคุณจับกำแพงแล้วก็ นี่มันก็เหมือนกับเพิ่มระยะการโดดให้กับเราได้นะครับ อันนี้ก็คือดีมากๆเลย เอาไว้ใช้แบบ จังหวะที่แบบว่า อยู่ใกล้ๆกับกำแพงแล้ว dash หมดไอ้กระโดดหมดแล้วทำไงดีกำลังจะร่วงใช่ป่ะครับคุณก็หันไปหากำแพงเพื่อที่จะกระโดดเพื่อที่จะจับขึ้นมาแล้วก็แบบ เนี่ย carry momentum ไปต่อแล้วก็ เป็นการเหมือนถ่วงเวลาให้กับ skill dash ของเราเนี่ยกลับมาใหม่ด้วยทำให้เรารอดตายจากบางสถานการณ์ได้นะครับพยายามดูว่า ถ้าจะตกเหวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับดูกำแพงก่อนว่ามีกำแพงหรือเปล่าขึ้นไปจับกำแพงไว้ก่อนเลยนะฮะ ส่วนเรื่องของ Ultimate นะครับ skill Ultimate เนี่ยก็เป็น skill ที่ใช้งานค่อนข้างยากนะครับผมเล่นมานานแล้วก็ยังไม่ได้เซียนเวอร์วังอะไรเท่าไหร่โดยที่จะมีวิธีการใช้หลักๆอยู่แค่2แบบครับหลักๆก็คือเราจะใช้ dash เข้าไปก่อนแบบฟันศัตรูเข้าไปเลยนะฮะแล้วก็ ultimate แล้วก็ dash ไล่ฟันเขาอย่างนี้ฮะดูนะครับสมมุติเราเล็งตัวนู้นก่อนนะครับแล้วก็จะเดินเข้าไปแล้วก็ฟันปึ๊บ ulti ฟัน dash ฟันเนี้ยหาตัวระบายฟัน dash ฟัน dash ฟันต่อ ครับอันนี้คือทั่วไปก็คือเราพุ่งเข้าไปหาศัตรูที่เราต้องการจะฆ่าแล้วก็เปิด ulti วิ่งไล่เอาดาบฟันเขาไปนะครับส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือการทำแบบยูทูบเบอร์ครับก็คือการพุ่งขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วก็ใช้ ultimate เพื่อที่จะไล่ฟันศัตรูนะครับซึ่งตรงนี้มันจะแตกต่างกับรูปแบบแรกก็คือรูปแบบแรกเนี่ยเราพุ่งเข้าไปใช่ไหมครับ แล้วเราใช้ ultimate ปุ๊บเนี่ยเราคืออยู่ใกล้ศัตรูแล้วทำให้ศัตรูเนี่ยมีโอกาสที่จะฆ่าเราได้ง่ายขึ้นถูกไหมฮะเพราะเราอยู่ใกล้เขาเขาก็อาจจะ stun เราหรือว่ายิงเราให้ตายอะไรอย่างนี้เราอาจจะไม่ได้ใช้ดาบ ultimate ของเราเต็มที่ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราขึ้นไปพุ่งขึ้นไปบนฟ้านะครับมันจะทำให้เรามีพื้นที่ในการมองเห็นว่าเราต้องการจะฆ่าตัวไหนก่อนแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเสี่ยงลดอันตรายลงไปด้วยนะครับเพราะว่าเราอยู่ข้างบนฟ้าไงศัตรูก็จะยิงเรายากแล้วก็โดน stun อะไรยากทำให้เราสามารถที่จะใช้ ulti ได้เต็มที่แบบนี้ครับดูนะพุ่งไปบนฟ้าครับแล้ว ulti แล้วก็ค่อยลงมาฟันแบบนี้ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน นะ มันจะคนละแบบกันครับ มันดีคนละแบบเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณพุ่งเข้าไปเนี่ยนะครับแล้วฟันแล้ว ultimate เนี่ยคุณได้ skill damage จากการที่เรา dash ด้วยถูกไหมครับแล้วมัน reset เนี่ยก็คือทำให้แบบมันดีมากๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณพุ่งขึ้นบนฟ้าแบบนี้ครับมันทำให้เราตัวเราปลอดภัยมากกว่าแล้วก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมอย่างอาณาเนี่ยสามารถที่จะเห็นเราได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับเวลาที่เราจะใช้ nano boost เนี่ยนะครับเราก็จะพุ่งขึ้นบนฟ้าปุ๊บอาณาก็เห็นแล้วว่าอ๋อ Genji มันอยู่ข้างบนเงี้ยถ้าเกิดว่าคุณพุ่งไปแบบเนี้ยนะครับอาณาแม่งคงแบบโอ้กูจะ nano boost มึงให้ยังไงวะเนี่ยเข้าใจปะมันจะอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่รูปแบบว่าเราจะใช้แบบไหนนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าจะใช้ nano boost หรือว่าเล่นกับระดับสูงๆอะไรเงี้ยเขาจะชอบ dash ขึ้นไปบนฟ้ากันมากกว่านะครับอันนี้ก็คือเหตุผลว่าทำไมถึง dash ขึ้นไปบนฟ้านะครับบางคนงงไงว่าจะ dash ทำไมวะนะครับ dash เข้าไปไม่ดีกว่าหรอ มันก็จะทำให้มัน มีโอกาสรอดมากขึ้นนะครับเพราะว่าใน rank โหดๆนี่เขาก็เล่นยิงกันรัวๆนะเกนจง Genji อาจจะโดนยิงตายตั้งแต่เปิด ultimate เลยก็ได้นะครับ ซึ่งวิธีการ dash ขึ้นไปนะครับก็ ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> ประมาณนี้คือยังไงวะไม่ต้องให้สูงมากเกินไปแล้วก็ไม่ต้องเตี้ยมากเกินไปนะครับก็ ถ้าเกิดว่าคุณสูงมากเกินไปเนี่ยกว่ามันจะตกลงมามันก็ จะใช้เวลานานหน่อยนะครับอาจจะได้เริ่มฟันเขาช้าหน่อยอันนี้ก็ได้แล้วแต่ถ้าเกิดว่าต่ำเกินไปมันก็คือก็แดดเข้าไปหามันเลยดีกว่านะครับอันนี้แล้วแต่เงยหน้าขึ้นเท่าไหร่ก็ได้ครับแล้วแต่ความชอบถ้าเกิดว่าคุณแดดไปสูงเนี่ยมันก็จะไประยะ น้อยกว่าพยายามดูว่าคุณจะฟันตัวอะไรก่อนสมมติคุณอยากจะฟันตัวนี้ปุ๊บประมาณนี้นะครับ ให้มันลงมาพอดีเนี่ย นะ ประมาณนี้ นะครับสำหรับ Dragon Blade เลยนะครับใครที่ฟันจนเทพๆคล่องๆแล้วบอกเลยว่านี่คือ skill แบกทีมของจริงนะฮะสามารถใช้ solo ulti ฆ่าศัตรูทั้งทีมก็ได้แต่ถ้าให้ดีก็ใช้กับ Nano Boost เนี่ยก็จะดีมากสำหรับเล่นกับอาณานะครับดีมากๆเลยต่อไปคือเรื่องของหน้าที่ของ Genji นะครับ Genji จะเป็นฮีโร่ตำแหน่ง DPS นะครับแล้วก็เป็นสาย flanker นะครับ flanker ก็คือตัวโจมตีแนวหลังของศัตรูนะฮะโดยที่จะไม่ใช่ตัว damage หลักแบบโซเยอร์เมื่อวันก่อนนะครับโซเยอร์เนี่ยจะเป็นตัวที่อยู่กับทีมถูกไหมฮะแล้วก็เน้นการยิงปืนกลใส่โล่มั่งใส่ศัตรูไปเรื่อยมั่งแต่ของเราเนี่ยจะเน้นการโจมตีไปที่ support เป็นหลักนะครับ support หรือว่าตัว damage เพราะว่าตัวเราเนี่ยสามารถที่จะเข้าใกล้ศัตรูได้ง่ายกว่าแล้วก็โจมตีแบบฆ่า burst ศัตรูได้เร็วกว่านะครับโดยที่แบบตัวอย่างโซเยอร์อย่างเงี้ยกว่ามันจะยิงตายถูกป่ะนะครับก็ลำบากหน่อยแต่เราเงี้ยเราพุ่งเข้าไปฟึบฟันยิงตีตีฟันฟึบตาย dash เข้ามาใหม่ อันนี้คือทำให้ตัวละครเราเนี่ยมีความพริ้วไหวมากกว่าแล้วก็เป็นที่หวาดกลัวของ support ฝั่งตรงข้ามนะครับหาจังหวะโอกาสนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีโอกาสจังหวะไหนก็อยู่กับทีมก่อนก็ได้นะครับปาดาวกระจายคลิกซ้ายไกลๆไปเพื่อที่จะเก็บ ultimate ก่อนแล้วก็พอศัตรูเริ่มเข้ามาอยู่ในระยะของเราที่เราสามารถโจมตีได้แล้วปุ๊บเราก็เริ่มอ้อมเริ่มหาตำแหน่งอื่นๆเริ่มแบบว่าออกข้างไปโจมตีตัว support เขาอะไรอย่างนี้หรือถ้าเกิดว่าให้ดีคุณก็พยายาม call คุยกับเพื่อนด้วยว่าเอ้ยเอาตัวนี้ก่อนเมอร์ซี่จะตายแล้วอานาจะตายแล้วอะไรอย่างนี้นะครับยิ่งคุณสามารถฆ่า support เขาได้เร็วเท่าไหร่เนี่ยทีมของคุณก็ยิ่งสบายขึ้นมากๆนะครับโดยที่แบบว่าไม่จำเป็นต้องใช้ ultimate เลยอ่ะแค่คุณแบบวิ่งไปไล่ฆ่า support ก็ได้แล้วนะฮะแต่ก็อย่ายึดติดกับตัว support มากเกินไปนะครับบางที support เขาเล่นเก่งนะครับเราอาจจะแบบว่าฆ่าเขาลำบากนิดนึงนะฮะก็ลองดูว่าตัวไหนเลือดน้อยก็ตีได้นะครับไม่ใช่ว่าต้องตีแต่ sup อย่างเดียวนะไปตีแท้งก็ได้บางทีเราโฟกัสแท้งกันอยู่ก็ช่วยเพื่อนตีแท้งก็ได้แต่ว่าตำแหน่งของเราเนี่ยอาจจะอยู่เป็นเน้นแบบอยู่ข้างหลังเขาแล้วก็โจมตีใกล้ๆมากกว่านะครับไม่ใช่ว่าอยู่หลังโล่แล้วก็แบบปาดาวกระจายใส่ศัตรูอย่างนี้มันไม่มี damage นะฮะก็อันนั้นแค่เอาไว้เก็บ ultimate ก็พอนะครับถ้าเกิดว่ามีจังหวะเมื่อไหร่เนี่ยก็พยายามหาโอกาสเข้าไปแนวหลังศัตรูนะครับโจมตีปั่นป่วนแนวหลังเขาอาจจะไม่ต้องถึงกับขั้นฆ่าได้เลยก็ได้นะเอาแค่แบบไปตีป่วนนะครับแล้วก็ dash ออกมาอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับทำให้เขาเสียจังหวะไปถ้าเกิดว่ามีจังหวะที่ฆ่าได้ก็ฆ่าแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะการเล่น Genji ก็มีประมาณนี้นะฮะสำหรับเรื่อง Genji ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะใครที่กำลังสนใจตัวนี้บอกได้เลยว่าคุณต้องลองไปเล่นดูครับสนุกมากนะครับเล่นยากก็จริงแต่ว่าผมเชื่อได้เลยว่าคุ้มค่าต่อการฝึกฝนแน่นอนยิ่งบางคนแบบเปิด Dragon Blade ไล่ฟันโหดๆนี่คือแบบสนุกด้วยเท่ด้วยนะครับสาวกรี๊ด <laughs> กรี๊ดไปวะนะครับ โอเคสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ลาก่อนทุกคน